สวัสดีครับ มาเจอกัน Runner เจอเบียร์นะครับ ผมแอดนะครับ วันนี้ ตอนนี้เวลา หกโมงยี่สิบนะครับ ตอนนี้ก็จะมามีโปรแกรมฝึกนะครับ เหมือนเดิม แต่ยังไม่บอกคืออะไรเนาะ ตอนนี้เราอยู่ที่ นี่ครับ โรงเรียนชุมชนวังสะพุงครับ เห็นไหมฮะ นี่ครับ นี่แอนไปครับ ครับ ครับเป็นสถานที่กันนิดหน่อยครับ สนามนี้สนามบอลรอบหนึ่งก็จะอยู่ประมาณ สี่ถึงห้าร้อย เมตรได้นะครับ น่าจะประมาณนี้นะครับ ไม่น่าเกิน ห้าร้อย เมตรเนาะ ผมก็ไม่รู้ระยะเข้าระยะที่ถูกต้องเท่าไหร่ แต่ท่อนหนึ่งก็อยู่ประมาณเนี่ยร้อยกว่าเมตรครับ ประมาณนี้ ก็น่าอยู่ไม่เกิน ห้าร้อย เมตรเนาะ โอเคนะครับ เดี๋ยวก็จะรอ เอ่อในคนในทีมกันนะครับ Runner เจอเบียร์ว่าจะมาทำอะไรกัน คอยไปดู let's go ระหว่างรอทีมงาน แล้วก็ไปยืดเส้นวอร์มๆอบอุ่นร่างกายนิดนึงนะครับวอร์มแล้วมาแล
พร้อมแล้ว พร้อม้ลากเหรอ
ว
เปิด
นี่ไฟมาพอดี
เป็นไง เป็นไง
มาแล้วครับ
คนมีบุญก็อย่างเงี้ย
เนี่ย
ไฟก็เปิด
ครูเมียกับโค้ชคมสวัสดีนะครับ สวัสดีหนึ่งรอบแล้ว สวัสดีครับมาแล้วครับ ตอนนี้ก็จะขาด ขาดใคร ตอนนี้ขาดใคร พี่ลอยกับ ครูแอนฮะ ครูแอนบอกเห็นว่าจะตามมา
ครูแอนรอบ รอบสี่ทุ่มลากยางรอบสี่ทุ่ม
โอ้โห ถ้าจะสอนเสร็จก็น่าจะตามมาแล้วล่ะ วันนี้ โอเคครับ นี่ เห็นอะไรไหม
วอร์มก่อนเดี๋ยววอร์ม
หนูเอาเส้นนี้
เออ
วันนี้หนูเอาเส้นนี้นะ
เอออะไรนี้นี่ โอเค สิบโล ชาดีดครับ <laughs> โอเค ไป รอ ให้โค้ชโค้ช
เฮ้ยจะเดินรอ
ให้วอร์มมาแล้วครับ
เดินรอเลย
โอเค
นะ
โอเคโอเคเขาบอกให้ผมเดินรอก่อนโอเคเดี๋ยวผมไปเตรียมตัวกันครับผมอ่าใครมา มารับชะตากรรมเลยเห็นไหม เออ มานะฮะชะตากรรมมารับร่วมรับชะตากรรมหนึ่งคนนะ
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับพี่ลอยนะฮะ
ตอนนี้เหนื่อย
พี่ลอยใส่ซิ่งเป็นไงพี่ลอย
ตอนนี้พร้อมพร้อมเหนื่อย
ผมเหนื่อย พี่ลอยบอกความเหนื่อยครับไปพี่ลอยวอร์มแล้วไปวอร์มเขาเลย โอเคเดี๋ยว ผมต้องเริ่มก่อนแล้วล่ะพี่ลอย
มาก่อนนะ
ใช่ ไป นี่นะครับ <laughs> อุปกรณ์พร้อม ยางครับ เป็นยางที่เบอร์ใหญ่กว่ารอบที่แล้วเป็นสำหรับผู้ชายโดยตรงฮะ ไม่ต้องไม่ต้องกลัวว่าจะกระดอนหนักอื้อหนักอื้อดูฮะ ดูดูอะไรครับ ดูครับ เห็นไหมโอ้โหหนักมาก ไปไปดูรอบแรกกันนะครับ นี่นะครับ เห็นไหมฮะ วันนี้ต้องลากอยู่ประมาณสองโลนะครับ ไปกับสิบเที่ยวนะครับโอ้หนักครับ หนักมาก
เล่นเลยนะเรานะ
นั่นแหละพี่ลอย นี่ฮะ ลากก่อนนะเป็น มาก่อนลากก่อนจบก่อนครับ มันเขาก็วอร์มกันนะครับ นี่ วอร์มกันให้ดูฝั่งนู้น เอาวอร์มกันไปนะฮะเราก็ลากกันไป เอา เอาพี่ลอยพี่ลอย <laughs> แล้วปล่อย เห็นไหม นี่นะครับ ตอนนี้ได้สองเซตแล้วครับไปกลับ เหลืออีกแปดเซตครับ ไงพี่ลอย พี่ลอยพอไหม
พร้อมพร้อมฮะ
<laughs>
<laughs>
เออ เหมือนจะไม่หนักนะครับเหมือนจะไม่เหนื่อยแต่เหนื่อยมากแล้ว
ความ ความ ความรู้สึกเป็นไงครับตอนนี้
โอ้เหนื่อย เหนื่อยหน้าขามากเลยครับ แล้วก็จะได้ กล้ามเนื้อต้นขาแล้วก็กล้ามเนื้อช่วงล่างครับ หน้าขาน่อง มันเหมือนมันต้องคอยถีบตลอดเลยครับเพราะมันหนัก เหนื่อยมาก ยี่สิบสามสิบโลได้มั้งพี่ดอย ว่าไหม เนาะ
น่าน่าจะได้
น่าจะได้อยู่นะผมว่ายี่สิบโลได้นะ มันหนักกว่าชุดชุดแรกที่เราไปทำอยู่ เออ โอเคครับ ต่อไปเจอใคร ตามเลยครับ
เจ้านี่แลนบอ
มีขิงกันเล็กน้อยนะฮะมีขิงเล็กน้อยว่าแข่งกันไหมนะฮะโอ้ยธรรมดาจริงอะ นี่ เอาพร้อมไปครับ ไม่ต้องแข่งกันนะฮะเดี๋ยวยางกระเด็นใส่หัว นี่นะครับ เราต้องเป็นสาวเก่งครับคุณแมวใช่ไหม นี่ นี่นี่ นี่ครับ ทางก็จะมึนๆนิดนึงนะครับ ท่านผู้ชมแต่ก็มีท่านสว่างอยู่เนาะนี่สว่างอยู่ นี่ นี่ครับ เร็วเลยนะครับ
ก็มีกล้องไงเราก็เลยแบบชิลมาก
นี่ฮะ นี่นะครับ
พี่ลอยเร็วๆหน่อย
ไม่ลอยทำไมเดือดกันได้ ไม่หนักหรอกผมก็ลากแกล้งหนักนั่นแหละ
ได้กล้ามขา
จริง <laughs> เก้าขา
ขาให้มันได้ก้าวขา
พี่ลอยต้องเราต้องให้สื่อให้ท่านผู้ชมว่าเราอะไม่หนักไม่เหนื่อยพี่ลอยเราต้องเก็บอาการหน่อย เก็บอาการนิดนึง ทำหน้าเก็บอาการหน่อยดินี่เก็บอาการแล้วใช่ไหม เก็บไว้ใช่ไหมโอ้โห นี่ฮะเก็บอาการแล้วผมพักเซตก่อนนะครับพักกันดึงพักกันลากนิดนึงครับ ยางมีน้อยใช้สอยยางประหยัดนะฮะโอ้มืดมืดมืด ยางมีน้อยใช้สองยางประหยัดครับโอเค ไปต่อครับ เอานะครับวนกลับมานะครับ วันนี้ได้ลากกันทุกคนนะครับไม่ต้องกลัวนะครับ ทุกคนครับเดี๋ยวคุยอันนี้จะตามมาอย่างน้อยก็สัก ห้าเซตยังดีนะคุณนะคนคมนะ
ลากลาก ลากคนนี้รวมรวมโค้ชด้วยด้วยไหมครับ
สักห้าเซตนะคนนะ
ต่อไปผมจะนั่ง
เออ <laughs> ไอ้คนดังใช่ใช่ใช่ได้อยู่ นี่ครับโดนทุกคนนะ ต่อไปก็รอครูแอนนะครับ รอกันทุกคน โอเคไป go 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 go
Run it. I can't take no loss. Huh. I don't even know what it costs. Huh. I hit the ground then it go off. Yeah. Hit the ground then it go off. Yeah. I can't take no loss. Yeah. I don't even know what it costs. Yeah. I hit the ground then it go off. Yeah. Hit the ground then it go off. Yeah. Yeah. Run it. Run it. Ooh. I really feel it's my time. Think it's my year. Yeah. Yeah. I really feel it's my time. Think it's my year. Yeah. Yeah. I really feel it's my time. Think it's my year. Yeah. Yeah. I really feel it's my time. Think it's my been ready. Used to hold myself back. My self-esteem been petty. Got to keep on chugging. Ran through everything in front of me. Might smoke been heavy. Got a whole agenda. Can't inspire to get ahead, so bump that. It's no surrender. Got a dollar flipped up. I'm trying to get it an F T to get them when they're hand and crypto. Learn how to fix that. I don't really hold out of books, but I'ma learn how to fix that. Some opportunities that never come unless you paying attention. So no, I can't miss that. Moving. M V P, I got the record. I might have to prove something. Big jumper worthy. They gon' have to retire my jersey early. Whole crew coming, had to work.
เอาละครับ ตอนนี้ครูเหมียวได้จบโปรแกรมลากยางเรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ก็จะมาสอบถามในการ test ALPHAFLY สาม นี่ฮะ เป็นตัวที่เป็นกระแสอยู่ตอนนี้นะครับ ใครกดทันได้ก็โชคดีไปฮะ มาสอบถามนิดนึงว่าครูเหมียวความคิดเห็นสองคู่นี้ต่างกันยังไงชอบมากน้อยแค่ไหนครับผม
สองคู่นี้
อ่า
ความต่างก็เวลา feeling วิ่งไปคู่นี้มันจะรู้สึกแบบว่าเสียงมันนิ่ม นิ่มกว่า
อ่า ครับ
คู่นี้เสียงมันจะแบบ
แข็ง
ใช่
อ่า เหมือนแบบความ
อ่ารู้เลย
soft อ่า ใช่นั่นแหละ
ใช่
อ่า ใช่ ครับ
น้ำหนักตอนจับอะก็ไม่รู้สึกว่าต่างกันมาก
อืม
แต่ว่าตอนวิ่งรู้สึกคู่เนี้ยหนักกว่า
อ่าครับ
อ่า ใช่ค่ะ
หนักกว่า
ส่วนความเด้ง
ความเด้ง อ่า อ่า ความเด้งอ่า
อ่ะ ความเด้งรู้สึกคู่นี้เด้งกว่าอันนี้ไม่รู้อันนี้ไม่รู้ยังไม่
เออ
run in สิบโล
เนาะยังไม่ run-in เต็มที่ที
แต่ว่า ใช่แต่ถ้าแค่ stride ร้อยเมตรให้คู่นี้มากกว่า
รู้สึกได้ อืม
ใช่ค่ะ
ผมก็ว่านั้น แล้วในการสวมใส่เป็นไงใส่ง่ายกว่าเดิมไหม
ใช่คู่เนี้ยคู่เนี้ยใส่ง่ายกว่าคู่เนี้ยมันต้องมา
เนาะ เออ ผมว่าใส่ง่ายกว่าเดิมอ่ามันซึ่งมัน
ใช่แต่สำหรับคนที่ไม่ชอบผูกเชือกรองเท้าอ่ะ
อืม
คู่เนี้ยเหมาะเอาเชือกทิ้งได้เลย
อืมครับ
เพราะว่ามันกระชับมากมันจะไม่หลุดเลย
อืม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 
ใช่เหมาะสำหรับคนไม่ชอบผูกเชือกรองเท้าเชือกหลุดอะไรเงี้ยคู่เนี้ยได้
เออ ใช่ อืม
ใช่คู่นี้มันจะแบบ
คนนี้ใส่แบบ
ใช่มันต้องมัดดีๆอะค่ะคู่เนี้ย
อืมใส่ง่าย ครับ
มันต้องมัด
แล้วก็ปัญหารุ่นนี้ก็น่าจะเรื่องกัดน่าจะไม่มีแล้วผมว่าเพราะว่าเนาะในเรื่องของการเขาเรียกว่าอะไรรูปเท้า
แน่นๆอุ้งเท้าตรงนี้เหรอ
อุ้งเท้า อ่าใช่ใช่ใช่ที่คุณเมียวบอก
คือใช่อันเนี้ยก็ไม่รู้ว่ารุ่นเนี้ยเขาทำมาเพื่ออะไรเหมือนแบบ
อ่าอ่า
เวลาใส่แล้วเหมือนข้างในมันจะมีอะไรนูนๆขึ้นมา
อ่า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 ใช่ใช่
มันก็อาจจะกัดแต่ว่ามันยังยังไม่ได้ลองระยะยาวขนาดนั้นมันเลยยังไม่กัด
อืม ยังยังไม่โดน ครับ แต่ดูตัวนี้มันจะเป็นแบบลูกเท้าจะเข้าลูกเท้าดีกว่าเนาะ
พื้นมันเต็ม
อืม
อ่ะพื้นมันเต็มเท้ามากกว่าใช่ค่ะ
อืมอืม อืมสรุป confirm คือตึ๊ด
ยี่สิบห้าเซนค่ะ
โดนแน่ๆ <laughs> เอาละครับ โค้ดคมนะฮะ ร้อนนะฮะ ร้อนนะฮะร้อนเผานะครับ
ยี่สิบห้าเซนค่ะ ใครมีนะคะทักมา
วางยาเจียคุยวางยา ขอบคุณคน support รองเท้าไม้ด้วยนะครับผมขอบคุณมากทั้งสองคู่ทั้งคู่นี้คู่นี้ด้วยนะครับแล้วก็คู่นี้ด้วยเนาะขอบคุณมากๆนะครับจากแดนไกลไม่ประสงค์ออกนามนะครับ <laughs> ขอบคุณครับโอเคขอบคุณคุณเหมียวมากนะครับสำหรับรีวิวรองเท้าโอเคเดี๋ยวเราต่อไป เราต้องรอโค้ชคมนะดูต่างคนต่างรอนะแต่แต่
ผู้เสียสละให้เพื่อนลากก่อน
แต่เน็ตนี่ลากเสร็จแล้วนะครับไฟเน็ตนี่นะ
อุตส่าห์สตาร์ทสามอย่างนี้
ชิวฮะนี่ฮะชิวฮะรอเพื่อนครับ
จบแล้วสบายแล้ว
นะฮะ
เหนื่อย
ลากคลิปลากยางเนี่ยครับโค้ชคมปึ้งปึ้งเลยฮะ เฮ้ย ลากยางกันแล้วเนี่ย
สองกิโลครับ
สองกิโลไปกลับ
แล้วก็ วิ่งร้อยเมตร คุมเพสสอง
อืมครับ
สิบเซตครับ
นี่ครับ จบไปที่เรียบร้อยของวันนี้นะครับพรุ่งนี้พักผ่อนนะครับตามอัธยาศัยวันอาทิตย์ค่อยว่ากันนะครับ เอานะครับเก็บยางฮะ แล้วเก็บยางไปเอากลับบ้านดีกันเดี๋ยวเขาไม่กลับบ้านเราอ่ะ เออ โอเค
เพิ่งเสร็จจะหนีกันเลย
เอานะครับวันนี้ก็จบภารกิจไปที่เรียบร้อยนะครับผม ทุกคนเป็นไงทุกคนวันนี้
สบาย สบาย
สบายนะครับนี่ครับชิวๆนี่คนนี้ก็ชิวๆไหมฮะ
สบายครับ
สบายค่ะ
สบายครับมาทีหลัง
มากมากกว่าเพื่อนมาน้อยมาช้าเดี๋ยวได้ลากมากกว่าเพื่อน
อะไรอ่ะ ก็สักห้าซิตไงเท่าเพื่อน
อ๋อ เท่าเพื่อนเท่าเพื่อน
ไม่
เพื่อน
เมื่อเช้านี้วิ่งเยอะกว่าเพื่อนนะสิบสองโล
เออใช่ใช่ใช่โอ้สุดยอด
น้ำหนักกว่าเพื่อนนะวันนี้
โอเควันนี้ก็บ๊ายบายนะครับขอบคุณทุกคนที่มาฝึกซ้อมกันนะครับบ๊ายบายครับ ไอ้ยา
เจอกันวันอาทิตย์ครับ
เจอกันวันอาทิตย์นะครับพรุ่งนี้พักโอเคบาย